จัดคอนเสิร์ตระดับบิ๊กมากๆในประเทศตอนนี้แล้ว ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในประเทศ ฉะนั้น อีกพ้นจากพรุ่งนี้ไปเนี่ย มันก็จะเหลือแค่6คนที่จะไป Impact ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นใครบ้าง ต้องพร้อม ต้องมีความพร้อมสูง ทั้งร่างกายและจิตใจ ถึงได้บอกว่าถ้ายังจำความรู้สึกวันแรกของ Thunderdome ได้ วันแรกของ Impact ของพวกหนู มันมากกว่านั้นเป็น10 เท่าเลย มันแบบ แทบจะทะลักออกมาจากอก จริงๆ มันแล้วมีศิลปินอีกเยอะมากในประเทศนี้ ที่ยังไม่เคยเหยียบ Impact แต่พวกเรากำลังจะได้ไปในวันเสาร์หน้าโน้น ซึ่งเป็นใครบ้างก็ไม่รู้ ก็ขอภาวนาให้ ทุกคนทำให้เต็มที่ที่สุด นะลูก มันใกล้วันเข้ามาเต็มทีแล้วกับการที่จะก้าวไปสู่เวทีชีวิตจริงๆ ตั้งใจทำให้ดีที่สุด เก็บจดจำสิ่งที่ครูทุกคนได้สอน ได้ให้วิชา มันประเมินค่าไม่ได้ลูก ไม่ว่าหนูจะรวยขนาดไหนก็ไม่ได้แปลว่าหนูจะได้วิชาเหล่านี้จากครูที่สอนหนูอยู่ในทุกวันนี้ได้ บางคนเขาก็ไม่ไปสอนหรอกจ้างให้ตายเขาก็ไม่ไป ฉะนั้น เก็บและจำจดจำรายละเอียดที่มันดีๆที่สุดในชีวิต แล้วทำให้มันดีต่อไป อย่าให้มันเป็นความรู้สึกว่า เรื่องราวที่ดีที่สุดในชีวิตคือการได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ อย่าให้บ้านหลังนี้เป็นแค่จุดสุดท้ายของสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ขอให้มันเป็นการเริ่มต้นว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ในบ้าน af8 แล้วชีวิตเราก็มีแต่สิ่งดีๆไม่มีที่สิ้นสุด แต่ไม่ใช่วันหนึ่งอายุโตๆไปแล้วบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แค่นี้หรอ ไม่ใช่แค่นี้ไม่ยิ่งใหญ่นะ มันก็ยิ่งใหญ่มากแล้วสำหรับเราแต่เรามีฝันแล้วเราก้าวเข้ามาได้ขนาดนี้มันต้องเอาตรงเนี้ยไปเป็นพื้นที่จะเป็นบันไดให้ ไปอีก ไปอีกตรงนี้เป็นการเตรียมพร้อมของโรงเรียน ที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศละ จากนี้คือ มีเพราะโรงเรียนนี้แหละจะทำให้หนูก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นมืออาชีพ แล้วดูซิ ว่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันยากเย็นขนาดไหน แล้วพอได้ไปแล้วเนี่ย รักษามันได้ไหม รักษามันได้ไหมทั้ง คุณภาพส่วนตัว ทั้ง สิ่งรอบด้านทั้งความเป็นคนดีและเด็กดี เข้าใจใช่ไหม ฉะนั้น พรุ่งนี้ขอให้เต็มที่กับชีวิต เอาให้สุดๆเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายของเราหรือเปล่าที่ธันเดอร์โดม ให้แบบ น้ำหมากกระจายกันไปเลย <laughs> โอเคป่ะ
น้ำหมากกระจาย
นะไป แล้วก็ คืนนี้ไม่ต้องนอนดึกมากลูก save พลังเถอะ save เสียงเถอะ พรุ่งนี้แม้ว่า วินาทีที่ร้องเพลงเสร็จหมดทุกเพลงแล้วเนี่ยมันเป็นวินาทีที่มันจะทำให้หนูแทบจะทรุดอ่ะ มันเป็นการทรุดที่จะต้องลุกขึ้นไปสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะที่ Impact อ่ะเพราะมันต้องรวมพลังอีกเยอะ เยอะมากเลยอ่ะ พลังแค่เนี้ยที่ Thunder Dome เนี่ยมันไม่พอนะลูกมันยืนที่ Impact ไม่ได้นะ เป็นมดไปเลย ยืนไม่ได้ งั้น save พลังไว้ให้เยอะที่สุดแล้วก็ตั้งสติสวดมนต์ ทำสมาธินอนทุกอย่างเป็นธรรมชาติของตัวเอง เพราะว่าเชื่อว่า พวกอยู่ทุกวันเสาร์มันเอาตัวรอดได้อย่างดีอยู่แล้วขอให้สนุกให้เต็มที่ในวันพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย
ครับ
ไป
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เสื้อใครล่ะคุณแม่ก็นั่งทับ
ทำ
อ่ะ
ทำไมต้องกด
เสื้อต้องไง
อะไรก็ยอม
เนี่ยใส่เสื้อเหมือน
รับรองไม่ขัดใจโอ้รับรองกับเธอก็ไม่บ่นนะโอ้ย
พี่เอาใจเสื้อผม
เดี๋ยวค่อยเอา รีบเอา